กลับมาพบกันอีกอีกอีกครั้งแล้วนะฮะหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเราได้เอ่อได้เอ่อเบรกการถ่ายทอดไปแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับมาที่จังหวัดที่เราถ่ายทอดวันนี้คือจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับน้องๆโรงเรียนเบน
ราชูทิศครับ
เบญจมราชูทิศนะฮะทั้งสองคนนะฮะก็เป็นน้องบาสกับน้องดรีมค่ะซึ่งอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงที่หนึ่งแล้วคือเบรกที่หนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะขออนุญาตนะฮะสองเรื่องค่ะเรื่องแรกก็คือว่าท่านที่ต้องการรวมทั้งน้องๆเนี่ยนะฮะที่อยู่ทางบ้านแล้วต้องการเนี่ยเอกสารเนี่ยนะฮะประกอบการสอนเนี่ยสามารถโหลดได้ตามข้างล่างนี้เลยนะฮะสามารถค่ะเรื่องที่สองก็คือว่าเราต้องคุยกันก่อนเพราะว่าผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยนะฮะหรือว่าคนที่ผ่านวัยเรียนไปแล้วเขาไม่เข้าใจว่าสังคมตอนนี้เขาเรียนอะไร ก่อนอื่นนะฮะทุกวันนี้เขาไม่เรียกว่าหมวดแล้วใช่ไหมไม่มีหมวดสังคมแต่เขาเรียกว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ถูกไหมฮะสังคมจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าหมวดอยู่ในอยู่ในสังคมเนี่ยนะฮะจะมีสาระที่หนึ่งก็จะเป็นหน้าที่พลเมืองสาระที่สองก็เป็นศาสนาสาระที่สามเป็นภูมิศาสตร์สาระที่สี่ก็เป็นเศรษฐศาสตร์แล้วก็สาระสุดท้ายเป็นประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็จะมีข่าวลือค่ะว่าเวลาออกข้อสอบในส่วนกลางจะออกอันนั้นเยอะอันนั้นน้อยจริงๆแล้วเขากำหนดมาว่าทุกสาระออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เป็นเป็นอันนี้อย่าไปเชื่อข่าวลือนะคะตอนนี้เรากลับมาทางด้านนี้นะคะวันนี้เราจะเริ่มกันที่กลุ่มสาระศาสนาก่อนนะฮะจริงๆวันนี้นะฮะในห้องส่งเนี่ยเรามีน้องๆดีใจจังเลยนะฮะเพราะว่าน้องๆอุตส่าห์เนี่ยเดินทางมาเรียนแล้วก็มาเชียร์กันถึงเนี่ยนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นน้องๆจากปัตตานีปรบมือสักหน่อยดีไหมฮะนครศรีธรรมราชค่ะแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมสอนกับน้องๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะฮะจริงๆจะมีอยู่ข้อนึงเกี่ยวกับศาสนาอิสลามเดี๋ยวเขาคงจะต้องให้กล้องเนี่ยนะฮะแพนไปทางน้องๆทางด้านปัตตานีและให้น้องๆตอบเองเลยนะเรามาเริ่มตรงนี้กันก่อนเป็นกลุ่มสาระหน้าที่พลเมืองค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการทูตรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะเรื่องระหว่างประเทศค่ะไปดูหมายเลขเก้าค่ะน้องๆรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบไหนที่ครอบคลุมประเทศต่างๆจากหลายทวีปมากที่สุดค่ะ ทางบ้านด้วยนะฮะบางตอนครูปิงเนี่ยจะเหมือนกับพูดจะคุยเร็วเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้คิดนะฮะขออันนี้อ่านอีกรอบนะฮะรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่รูปแบบนี้นะฮะอันไหนที่ครอบคลุมประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะจากหลายทวีปหลายๆทวีปมากที่สุด
ข้อสี่ครับ
เธอเลือกเอเปก
ครับ
และเธอล่ะ
เลือกข้อสองครับ นาฟตา
เธอเลือกนับต้า <laughs> เอาละค่ะนะฮะขออนุญาตเลยนะฮะเราก็เอ๊ะทีนี้เรามาให้ความรู้เอ่อท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆทางบ้านหน่อยดีไหมฮะ เอฟ ที เอ เนี่ยโดยทั่วไปนะฮะ เอฟ ที เอ ค่ะน้องๆ เอฟ ที เอ เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนมาจากภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนั่นเองคะฟรีหรือเปล่าคะ F มาจากฟรีตัว T มาจากคำว่าอะไรคะ Trade ถูกไหมฮะตัว A นี่ก็แล้วแต่บางคนเขาก็ว่า area นะ area นะฮะบางคนว่า agreement agreement คือข้อตกลงอะไรแบบเนี้ยส่วนถ้าเป็น area คือเป็นเขตมันก็แล้วแต่ว่าจะใช้คำว่า agreement ก็ได้หรือว่าจะใช้ area ก็ได้ส่วนน้องที่ต้องเออเราเชี่ยวชาญพิเศษจะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะต่างกันนิดนึงคือถ้าใช้ area เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเออเป็นเป็นเป็นเขตการค้าเสรีโดยทั่วไปแต่ถ้า agreement มันจะแบบเป็นแค่บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังไม่ถึงกับเป็น area นะฮะโอเคแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เอฟ ที เอ ก็คือ Free Trade Area นะฮะทีนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องจำได้นะฮะทั้งท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆทางบ้านคงจำวิธีการแปลคำภาษาอังกฤษได้จริงๆครูปิงไม่ได้สอนภาษาอังกฤษนะฮะแต่นิดนึงแล้วกันภาษาอังกฤษนั้นจะเริ่มต้นแปลจากข้างอะไรฮะ
ข้างหลังครับ
ค่ะคนเนี่ยจริงๆเลยนะฮะฝรั่งมันจะเริ่มข้างหลังก่อนนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแปลจากข้างหลังมาที่ไหนฮะข้างหน้าจึงแปลว่า area แปลว่าอะไรคะเขตอันนี้แปลว่าอะไรคะการค้าและตรงนี้แปลว่าอะไรคะเสรีจึงแปลเป็นภาษาไทยว่าเขตการค้าเสรีทั้งหมดเนี่ยค่ะโอเคป่ะ เอฟ ที เอ นะคะเขตเนาะเขตนะคะอันนี้อะไรนะการอะไรนะฮะการค้าอันนี้อะไรนะคะเสรีเวลาแปลต้องแปลจากหลังมาหน้าก็เป็นเขตการค้าเสรีค่ะคำนี้หมายเลขหนึ่งอ่าอะไรนะอัพอัพต้าอัพต้าก็น่าจะมาจากคำว่าอะไรนั่นเองคะอ่าอ่าตัวเอเชียหรือไม่ก็อาเซียนถูกไหมฮะเนี่ยอาเซียนนะฮะอัพต้าเนี่ยจึงเอ่ออยู่ในเฉพาะทวีปเอเชียอันเดียวแล้วจริงๆก็หมายถึงในส่วนอาอาเซียนของเราอาเซียนเนี่ยนะฮะทุกวันนี้มีด้วยกันอยู่สิบประเทศ บาสเธอรู้ป่ะเธอพูด ส่งสารคุยกับครูด้วยกับทางบ้านจะได้ดูไม่ดูแบบว่าไม่ไม่ใช่ครูพูดคนเดียวเพราะการพูดคนเดียวนี่เหมือนคนบ้านะสามารถพูดได้ทั้งวันอย่างเงี้ยครูคงคงคงไม่สามารถรับสภาพแบบนั้นได้อะนะก็อยากจะคุยมากกว่าที่จะพูดคนเดียวอะนะนะก็ไอตัวเนี้ยเอออัพต้านี่พูดง่ายก็คือว่าเป็นเป็นเขตการค้าเสรีเนี่ยของอาเซียน ใช่อาเซียนทุกวันนี้มีด้วยกันสิบประเทศ ถูกไหมฮะแต่ถ้าพูดตรงๆนะอาเซียนคือในเขตของเราเราต้องพูดให้ความรู้ท่านผู้ชมทางบ้านเผื่อบางคนไม่ได้ไม่ได้มีความรู้เจาะลึกก็คือโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆตรงนี้มีสิบเอ็ดประเทศนะเธอ มีอยู่สิบเอ็ดประเทศจริงๆมีสิบเอ็ดประเทศใช่ไหมฮะน้องๆรู้หรือเปล่าฮะมีสิบเอ็ดประเทศแต่เป็นอาเซียนอยู่สิบประเทศ มีอยู่หนึ่งประเทศ มีอยู่หนึ่งประเทศยังไม่เป็นฮะ นั่นคือประเทศที่ชื่อว่า ติมอร์ เลสเต้อย่าไปจำเป็นเอสเต้นะเพราะเอสเต้เราสวยเลยนะฮะติติมอร์เลสเต้ยังไม่เป็นมีแค่สิบนะฮะและอาเซียนเราก็เป็นเขตของเราอะไรแบบเนี้ยแล้วในที่สุดอันนี้นะฮะต้องเป็นความรู้นิดนึงค่ะเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสามไม่ห้าสิบสี่นะฮะอาเซียนนั้นได้เป็นอัปตาแล้วอะได้เป็นเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีอธิบายไปนะฮะฉะนั้นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเอเชียก็ฉะนั้นขออนุญาตเขียนหนึ่งทวีปถูกไหมฮะ ส่วนหมายเลขสองที่น้องนะฮะน้องบาสเลือกคือนาฟต้านาฟต้าเมื่อครูปิงขออนุญาตใช้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะฮะจะได้มีความรู้เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าเวลาอธิบายก็เป็นภาษาอังกฤษบ้างไทยบ้างอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นบูรณาการนะเนาะก็เรา slash อย่างเงี้ยนะฮะหรือสังคมใหม่อย่างเงี้ยนะฮะก็นาฟต้านี่นะฮะก็ไอ้ตรงเนี้ยเขตการค้าเสรี เอ็น เอ นั่นมาจากคำว่า North America คำว่า North America เนี่ยนะฮะขออนุญาตค่ะน้องนะคะทั้งท่านผู้ชมทางบ้านด้วย North นะฮะอเมริกาค่ะ อ่ะช่วยกันอีกนะฮะคุณน้องดรีม
ครับ
North America เวลาแปลภาษาฝรั่งหรือภาษาอังกฤษต้องแปลจาก
ข้างหลังครับ
ข้างหลังฮะเขาจะเริ่มข้างหลังเสมอ
ครับ
จึงแปลว่าอเมริกาเหนือนั่นแปลว่าเขตการค้าเสรีแห่งอเมริกาเหนือคือนัฟต้านั่นเองนะคะแล้วก็เขตการค้าเสรีแห่งอเมริกาเหนือทุกวันนี้มีด้วยกันสามประเทศ สามประเทศ นะฮะน้องๆนะฮะแล้วก็น้องๆทางบ้านตอบเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวครูปิงจะเฉลยนะฮะน้องๆทางห้องส่งด้วยนะฮะช่วยๆกันด้วยนะบรรยากาศจะไม่เคร่งเครียดจนเกินไปเนาะ มีประเทศอะไรบ้างคะเอาไล่จากเหนือลงใต้อเมริกาทวีปอเมริกาเหนือนะฮะเป็นเขตการค้าเสรีข้างบนก็คือ
แคนาดา
แคนาดาใต้ลงมาหน่อยก็เป็นสหรัฐอเมริกาแล้วใต้สหรัฐอเมริกาก็เป็นเม็กซิโกสามประเทศนะฮะทวนอีกทีนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกเป็นเขตการค้าเสรีรู้จักเขตการค้าเสรีไหมฮะหมายถึงว่าเออสินค้าสามารถเออ flow เข้าออกคือหมายถึงเคลื่อนเข้าออกได้แล้วเก็บภาษีกันไม่เก็บอ่ะหรือก็เก็บน้อยมากอะไรแบบเนี้ยทำให้การค้าระหว่างประเทศเป็นเสรีนะฮะอันดับแรกอันเบอร์หนึ่งนี่ตกลงเป็นในอาเซียนอันที่สองนี่อยู่ในทวีปเดียวคือทวีปอเมริกาเหนือสามประเทศนะฮะมีแคนาดามีอเมริกาแล้วก็มีเม็กซิโกนะฮะในอันนี้เราก็ต้องคุยคุยเพื่อให้ความรู้ด้วยเธอรู้ไหมว่าระหว่างข้างบนคือแคนาดารู้ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกมีเมืองเมืองหนึ่งนะฮะจากการสำรวจมาเขาเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดมีความปลอดภัยสวยงามสาธารณูปโภคอะไรครบถ้วนเลยอยู่ในแคนาดาเธอรู้ไหมว่าเมืองอะไร ตามโพลสำรวจออกมาเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะ
นครครับ
<laughs> นครศรีธรรมราชเหรอฮะ ประเด็นอยู่ในแคนาดาเหรอฮะเมืองเนี่ยขึ้นได้วอแหวนฮะ เมืองอะไรฮะอยู่ในแคนาดาน้องๆ ฮะ ฮะ ใบ้ก็นี่ไงก็ใบ้แล้วไงครูก็เงียบก็ใบ้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วก็ใบ้แล้วไงก็เลยถามไง
บอกใบ
แวนคูเวอร์ น้องๆเคยได้ยินไหมคะ โอ้เขาบอกว่าอ๋อสวยนะแล้วก็เป็นเมืองที่แบบโด่งดังมากเลยนะฮะข้อสอบไม่ออกอันนี้ไม่ออกไม่ออกไม่ออกไม่ต้องจดไม่ต้องจดอยากบอกเฉยๆแคนาดาอยู่ข้างบนเสร็จแล้วก็มันก็ลงมาอเมริกามันจะมีพรมแดนพรมแดน พรมแดนระหว่างแคนาดากับอเมริกาเป็นน้ำตกที่ใหญ่มาก เขาบอกสวยด้วย ชื่ออะไรนะ พูดพูดพูดผ่านไมค์ผ่านไมค์
ไนแองการาครับ
ไนแองการา อยู่น้ำตกไนแองการาสวยด้วยนะฮะโอเคแล้วก็ใต้สหรัฐอเมริกาก็อเมริกาลงไปก็เป็นประเทศเม็กซิโก โอเคนะฮะละตินละโอเคอันนี้ก็ได้หนึ่งทวีปอ่ะเบอร์สามอาเซมดีกว่าอาเซมนั้นเดาได้เลย เอ เอส มาจาก
เอเชีย
เอเชียค่ะเอเชียนะฮะ เอ เอส มาจากเอเชียตัว E มาจากคำว่า
ยุโรป
เดาเดาทวีปซิตัว E
ยุโรปยุโรป
ยุโรปค่ะ European คือยุโรปค่ะแสดงว่าตรงนี้มันมันมัน cover หรือมันครอบคลุมทั้งหมดสองทวีปคือเอเชียกับยุโรปตัว M มาจาก meeting คือการประชุมกันอันนี้ได้สองทวีป บ๊ายบายส่งแขกคนนี้ก่อนเพราะว่าเขาตอบผิดละเพราะว่าเบอร์สองทวีปเดียวใช่ไหมฮะน้องๆทางบ้านใช่ไหมฮะท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะแต่ว่าอันนี้กับเบอร์เบอร์หนึ่งคงไม่ใช่อันนี้ก็ตัดออกละคราวนี้ก็มาลุ้นระหว่างสามกับสี่เอเปก อุ้ยเอเปกดังมากไม่รู้ตอนนั้นน้องจำได้ไหมที่เขามาประชุมกันที่ประเทศไทยงูโด่งโด่งดังมากเลยนะฮะเป็นที่แบบงูก้าวขานถึงเลยนะฮะเอเปกเนี่ยตอนที่มาประชุมที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็จะมีเออแล้วมีโอกาสทางท่านผู้นำแต่ละประเทศก็มีโอกาสดีซึ่งครูว่าหาโอกาสยากที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราอะนะฮะโอเคเอเปกตรงนี้นะฮะที่มาประชุมกันแน่นอนที่สุดเลยค่ะน้องๆเอ่อตัว เอ พี เนี่ยเป็นตัว key ใครเดาได้ตะโกนมา เอ พี นั่นมาจาก เอ
เชียแปซิฟิก
เอเชียแล้วก็แปซิฟิกเอเชียนะคะนี่เอเชียอันนี้แปซิฟิกค่ะแปอ่าแปซิฟิกนะฮะนี่แปซิฟิกเธอรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
มหาสมุทร
สงบ
เพราะสงบ
ใช่มาจากคำว่าอะไร peace ภาษาโปรตุเกสสเปนพวกนี้แหละแปลว่าสงบค่ะเพราะตอนที่เขาเดินทางมาปุ๊บเนี่ยนักเดินเรือเดินทางผ่านนี่มันสงบมากก็ peace ก็คือการเป็นแปซิฟิกเก่งมากนะฮะอันนี้เอเชียนะฮะเอเชียแปซิฟิกตัว E ก็มาจาก economic อะไรแบบนี้นะฮะตัวก็ว่ากันไปเอ่อก็เอ่อ cooperation ก็คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเอเชียแปซิฟิกอ่ะต่อเบอร์สิบเอ็ดค่ะน้องบาสมาสหกรณ์